ตรงนี้ริมคลองตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะซื้อมะม่วง ไปลงตรงโน้นครับ หนึ่งต้น สองต้น สามต้นพอครับ ตรงนี้เป็น น้ำก่อยครับ จะลองปลูกมะม่วงดู ถ้าติดมะม่วงก็คงจะกรอบครับ กระชังปลาก็ มีหมอคางดำเข้าไปครับ เขากระชังก็ไม่ได้เลี้ยงปลาแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวก็จะลองปลูกมะม่วงดูครับ ตรงนี้ ปลูกมะม่วงสักสามต้นครับ ว่าจะติดให้หรือเปล่านะครับ